สวัสดีค่ะพบกับน้องเหมยนะคะ เสียงน้องเหมยอาจจะ <laughs> อย่างนี้นิดนึงเพราะน้องเหมยแบบไม่สบายเนาะแล้วก็ บวกกับตอนเช้าด้วยนะคะนี่น้องเหมยตื่นแต่เช้ามืดนะคะ เพราะว่าทั้งสองบ้านมีงานงานอะไรก็คืองานเอ่อบ้านพี่วงจะมีงานเอ้ยไม่ใช่งานสิจะลงเสาเอกอย่างที่ทุกคนเคยเม้นมานะคะ ลงเสาเอกที่บ้านพี่พองนะคะอ่าแล้วบ้านน้องเหมยก็คือ เอ่อยังไม่ได้ขึ้นอยู่นะคะ คือน้องเหมยอะวันนี้ยังนอนกับพี่พองอยู่นะคะ เพราะว่า เอ่อหน้าต่างยังไม่มีแล้วก็ที่ปูอะไรยังไม่มีอะไรเงี้ยทุกคนยังไม่พอนะคะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันดีเนาะก็เลยจากอะไรนะ ขึ้นบ้านใหม่ก็คือทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เฉยๆนะคะ ไม่ได้จัดอะไรเลยนะคะอ่า ก็ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญไม่ใช่สิเออหรือว่าใช่ <laughs> ขึ้นบ้านใหม่นะคะ แต่ แต่ว่าไม่ได้จัดแบบ จัดใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้จัดเลย แต่ว่าทำเป็นทำเป็นพิธีนะคะ ขึ้นบ้านใหม่เป็นพิธีนะคะ นี่ค่ะ คนก็จะมีประมาณนี้นะคะ คนที่มาช่วยเนาะเอ้ยจริง ๆ ไม่ได้บอกใครหรอกแต่ว่าเขารู้เขาก็เลยมาช่วยเฉยนะคะ รู้สึกแบบว่าจะยุ่งมากเลยนะคะ เพราะทางนี้ก็ลงต้องลงเสาทางนั้นก็ต้องแบบ เออขึ้นบ้านใหม่นะคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเหมยยังไม่ได้ถ่ายบ้านน้องเหมยเลยจ้ามามาเตือนก่อนมา <coughs> น้องเหมยยังไม่ได้ถ่าย ยังไม่ได้ถ่ายบ้านน้องเหมยเลยเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูนะคะ ตอนตอนที่จะขึ้นบ้านใหม่วันนี้ เป็นยังไงนะคะ โอ้พี่พี่ช่างเขามาเช้ามากเลยนะคะ สามมืดเลยจ้ะใจมา นี่ค่ะทุกคนหมอกออกแล้วหนาวมากเลย โอเคนี่นี่สองน้องเหมยกับพี่พองช่วยกันปูเมื่อวานนะคะ อันเนี้ยยังไม่พอนะคะ ในห้องน้องเหมยยังไม่ได้ใส่นะคะ ส่วนนี้ ถึงตุ้ยมานอนเฝ้าเมื่อวาน <laughs> หนาวแน่เลยเอ่อประตู ประตูเอ้ยไม่ใช่ประตูสิ อะไรนะ <laughs> หน้าต่างยังไม่มีนะคะทุกคนยังไม่ได้ใส่ค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยใส่หน้าต่างเสร็จแล้วก็ปูอันนี้ให้เสร็จหมดก็ เอ่อเวทีเอ่ออะไรนะ ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่อันเนี้ยยังไม่ได้ใส่เลยค่ะนู่นอันนั้นก็เหลือครึ่งหนึ่งขึ้นมาเลย นี่ค่ะทุกคน บ้านน้องเหมยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เจ๊ก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมก็เสร็จวันนี้แล้ว ถ้าเขามาใส่หน้าต่างแล้วก็ปูอันนั้นก็เสร็จแล้วฮะ
มาอยู่อะ
ฮะ
มาใส่วะ
มอใส่อะใส่อะเก่งเนอะ นี่นะคะ ส่วนนี้เป็นห้องแม่นะคะ <laughs> พี่หลงตุ้ยนอนนี่หลงตุ้ยในห้องห้องนี้นะคะ ประตูก็ไม่มีนะคะ ชมวิว <laughs> <laughs> เสียงตื้อมันต้องหนาวแน่เลย ส่วนนี้ค่ะเนี่ยทุกคนถึงแค่ตรงนี้อ่ะ ส่วนข้างในแป๊บนึงนะ นี่ค่ะอันนี้ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งส่วนนี้ยังไม่ได้ใส่ส่วนห้องครัวก็ยังไม่ค่อยเสร็จ เฮ้ยหรือว่าเสร็จแล้วรอมันแห้งก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะเอาของเข้ามาเอาของเข้ามาขึ้นได้เลยจ้ะ เฮ้ยหนาวมากเลยค่ะนี่ ดูรวมๆบ้านน้องใหม่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ my god ถึงเวลาที่จะ
เมื่อปอยู่หันห้าปีเนาะหม้อเตียนได้แค่แถวมันเนาะ
ปักเสาอันนี้แล้วนะคะ
เอาแถวมันก็แล้วเออให้อันเนาะ
นี่ค่ะทุกคน
มาทุกอย่างมันนี้
อันนี้คือหลุมหลุมเสาจะเยอะหน่อยนะคะ <coughs>
เนาะ
เยอะ โอ้ my god เลยค่ะ
มาหลับใจที่นี่
ตอนนี้ก็คือเอ่อปกเอ่อลงเสาบ้านเพียวพองนะคะกำลังจะลงเสาบ้านเพียวพอง <coughs> กำลังจะลงเสาบ้านเพียวพองนะคะแต่อีกแป๊บหนึ่งก็จะทำพิธีบ้านใหม่น้องเหมยแล้วนะคะ ถึงถึงเวลาที่จะต้องยกยกเสาแล้วนะคะไหวไหวปิดหูปิดหูปึ้ง เออ โอ้ตกใจจริงๆเนี่ยทุกคนพิธีบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะต้องจุดประทัดด้วยอ้าย เออตกใจน้องเหมยปิดหูทันเพราะน้องเหมยเห็น นี่ค่ะก็ถึงเวลายกเสาแล้วเด้อ หมอกนะคะคือทำไม ยิ่งสายยิ่งเยอะหมอกไม่เข้าใจจริงๆหมอกมันมีเยอะมากเลยตอนเนี้ย
ไง
คือบอกเลยว่าแบบ คิดว่าแดดจะออกเนาะไม่ใช่ค่ะทุกคน หมอกหมอกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ฝ่ายฝ่ายทำกับข้าวก็มีนะคะ นี่โอ้หม้อใหญ่มากทุกคนเว้ย นี่เป็นหม้ออันนี้เป็นหม้อข้าวเส้นนะคะส่วนนี้เป็นหม้อน่าจะทำ ผัด
นี่
ไม่ถูก กัน
มาเลยผมทำงานตาจ้ะ ทำเออ
โอ้น้ำมันคือเป็นก้อนข้างบนเลยนะคะมันหนาว
แม่เราเรามาหาเอาเตี้ยมั้ง
<laughs> เอออันไหนงามแล้ว มาเตือนเตือนเนาะอย่างเงี้ยมือตัวนะ <laughs>
ทำงาน
มันล่างมันล่าง มันตุง น้ำมันคือมันเป็นก้อนข้างบนนะคะเพราะมันหนาวมาก ส่วนนี้ อันนี้เป็นน้ำปลาเส้นนะคะส่วนนี้หม้อใหญ่มากน่าจะผัดผักนะคะ
ไม่กลัวมินี่บุด้าบุด้า
นะ
บุด้าเลยจ้ะ
เปิดเลยเปิดเลยครับ อันนี้เป็นอุ้ยอันนี้ทำกับข้าวแล้ว ว้าวอันนี้เป็นเนื้อ โอ้โห อืม
เอาปิดจังให้น้องพันเลิกอ่ะ
นี่อันนี้ก็เป็น
อันนั้นน้ำซ้อนอีน้อง
แกงจืดนะคะ ว้าวทำตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นี่หม้อแล้วนั่นหม้อแล้วแล้วก็นี่อีกแล้วก็นี่สี่หม้อนะคะ เออกับข้าววันนี้ <laughs> เยอะเยอะเยอะ เยอะมันผักผักว้ายหม้อใหญ่มากเลยทุกคนดูโอ้สีสันน่ากินมาก มีแบบ หลากหลายสีเลยนะคะ ผักก็ อ่าตัว
อ่ะมาคูเท่านั้นว่าให้นั่นนะ
นี่จริงๆจะเป็นน้ำเฉยๆแล้วก็เอาน้ำคั่วนะคะ อ่ามาลงลงในหม้อนะคะ นี่มันก็จะมีความเข้มข้นเนาะ อันนี้เป็นข้าวเส้น
เรียนแล้วนุ่น
ข้าวเส้นน้ำคั่วนะคะ นี่ว้าวเป็นเนื้อเป็นตอนๆเลยเป็นก้อนๆเลยโอ้โห สุดยอดนี่น้ำข้าวเส้นนะคะ นี่ทำเป็นน้ำคั่ว
เออนี่อยู่ไป
เป็นน้ำคั่วเป็นน้ำคั่วนี่ค่ะทุกคน ว้าว น้ำก็จะได้เข้มข้นนะคะ ก็ข้างหลังนะคะ ที่เห็นอย่างนั้น เขาลง เขาลงเสานะคะ เสามาถึงข้างหลังเลยนะคะ เสาจะมีข้างหลังด้วย เสามีมีหลายเสาน้องเหมยบอกแล้วมีหลายเสามากเลยนะคะ มาเบิ่งเสากันหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด เฮ้ยหรือว่าน้องเหมยนับนับไม่รอดเนี่ย เดี๋ยวนับใหม่อีกทีนึง <laughs> เดี๋ยวนับใหม่อีกทีนึงนะจ๊ะ แล้วหนึ่ง หนึ่งสองสามเสาหน้าสามเสาแล้วก็สี่ห้าหกนะคะ หกเสร็จหกเสร็จแล้วหกแล้วก็เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบ แปดสิบแปดมีทางไหนอะโอ้ยน้องเหมยนับไม่รอดอ่ะ เนี่ยเขากำลังจะ ลงอีกเสาหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมานับตอนที่เขาลงหมดหมดเสร็จหมดหมดก่อนนะคะ สิบกว่าเสาอะทุกคน ถึงเวลากินข้าว มีหนึ่งสองสามสี่ห้าโต๊ะ มีห้าโต๊ะเอ้ยเหรอหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกโต๊ะค่ะนับยังไงเป็นห้าไม่รู้ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกโต๊ะนะคะ ที่เห็นเหมือนห้าโต๊ะเพราะแบบมันใกล้กันเฉยๆ ใกล้กันเฉยๆนะคะนี่หรือเปล่า อ่านี่นี่นี่ไงทุกคน มีข้างหลังอีกโต๊ะหนึ่ง นี่นี่นี่ เอ่อนี่ค่ะทุกคนลงเสาเสร็จหมดแล้ว มีกี่เสานะ สองสี่
แปด
เมื่อกี้นับมีสิบแปด
สี่สิบหกสิบแปดสิบเก้า
แต่เขาบอก เฮ้ยมีสิบเก้ามีสิบเก้าเสา
ทั้งบ้านมีแต่เสา
เออทั้งบ้านมีแต่เสาใช่ถูกแล้วถูกต้องค่ะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สองแล้วนะสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า มีสิบเก้าเสา พี่พงษ์ถูกแล้วมีสิบเก้าเสา
สิบเก้าอ่ะ
เออ
เที่ยวสิบแปด
เออ
เริ่มขึ้นบ้านใหม่น้องเหมยแล้วค่ะ นี่ เก็บเงิน เก็บทอง เก็บแสง เก็บทุกอย่างนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ นี่ค่ะ บรรยากาศขึ้นบ้านใหม่นะคะ นี่น้องเหมยจะเก็บขึ้น ไป ไว้บนหิ้งพระนะคะ เงินเงินแบบเงินขวัญถุงขวัญบ้านแบบนี้ค่ะ
อันนี้ในป้านก็แล้วเก็บใส่ป้านลูกก็แล้วคุณทั้ง อืม เออ ไปจ้างมาหาแบบหาแบบหามันให้เขาล่ะ หามันให้เขาล่ะ เออก็เอาละก็คือน่ะเกี่ยววันนี้ก็วันนี้เออมันนี้คนเงินคนคำคนโจกคนหลับคนทนคนมัน
ใจกันเลย <laughs> โอเคมา ไป
เออคนเงินคนคำคนแก้วคนแข็งเนี่ย คนทอกมามาปันโจกปันหลับปันทนปันหมันนี่แหละก็มีเออ เออ เออเออถึงว่า
<laughs> โอเค
เออเอาไว้ทางไหนไหม
ตอนนี้ยังโอ้โหน้องเหวยใส่เสื้อ สามชั้นเลยนะคะหนึ่งหนึ่งอันนี้คือเสื้อยาวเสื้อแขนยาวนะคะเป็นเสื้อเกี่ยวแล้วก็สองแล้วก็สามอันนี้เสื้อพี่พองตอนแรกจะใส่แค่สองแต่พี่พองบอกหนาวนะนะคะก็เลยเอาเสื้อพี่พองมาใส่นะคะหนามากเลยเสื้อพี่พองอะทุกคนดู หนาวจริงๆแขนหนูนี่เป็นป้อง นะคะก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะรับเป็นเรียบร้อยเออจริงๆอ่ะจะไม่ใช่น้องเหมยเป็นคนรับแต่ว่าเป็นพี่ชายนะคะแต่ว่าพี่ชายแบบก็ไม่ได้กลับบ้านเนาะก็เลยน้องเหมยเป็นคนรับแทนนะคะแทนไม่ใช่สีรับนะคะน้องเหมยก็เลย
โอ้ชมพูนั่นยังได้ยุบแล้วนะ เหมือนข่าวว่าเข้าใจว่า
ก็เลยเป็นคนรับนะคะ จริงๆเป็นพี่ชายรับจริงๆมันมีสองคนนั่นแหละรับได้น้องเหมยกับพี่ชายแต่ว่าถ้าพี่ชายก็คือโอเคนะคะเป็นผู้ชายเนาะปกติเขาว่าผู้ชายรับนะคะแต่ทางนี้น้องเหมยคนรับถ้าจะให้น้องคนเล็กรับนี่ไม่ใช่นะคะเป็นเด็กอยู่เนาะอืม นะคะ ก็ไม่เข้าก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะแต่เขาบอกให้ทำอะไรก็โอเคทำตาม
ตอนสยามสีตาวันอยู่ในนันตาตาตุง ผมปนากันตาปนากาตะกุโรตาคุบาสุเรนตันใจนานาไตธรณีนายนางสุสีกุตาอานันยมาลากา
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัจจมาเนจิโน
สัสสัมปตันยากนายติสายกตานาสัมสตุพยานาสิติสัสสะสัมปตันติตตินายติสาย
กตานาสัมสตุพยานาสิติ
สัสสะสัมปตันติ
กรติ
รายโยสุขีติคายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนชตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
น้องเหมยตื่นเช้ามาออกมาดูนะคะ พี่ช่างเขาก็มาทำบ้านเพียวฟองแล้วนะคะ แล้วอย่างก็คือ สิ่งที่พิเศษก็คือนี่ค่ะ เขากำลังจะมาใส่ ใส่อะไรนะ หน้าต่างหน้าต่างบ้านน้องเหมยแล้วนะคะเอามาเรียบร้อยแล้ว